โอ้สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชายโอ้กับหญิงแว่นนะคะทุกคนวันนี้ฝนตกนะ ฝนตกเด็กน้อยมารอตาตากันนะครับทุกคน นะตาตายังไม่กลับบ้านนะครับวันนี้ เนี่ย พิกกี้ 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 เดี๋ยวตาก็มาแล้วนะ หกโมงละหกโมงครึ่งแล้วนะ ตายังไม่มานะคะทุกคน มานั่งรอหน้าประตูนะคะฝนก็ตกฟ้าก็แลบนะ ฟ้าแลบแป๊บๆ เนี่ย ฝนตกนะครับ แต่ก็ไม่ย่อท้อต่อการนั่งรอ มานอนรอตาตากันนะครับทุกคน โอ้ย ฝนก็ดีจัง นี่ นี่เป็นตัวอย่างของหมาที่มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้านายนะครับทุกคน ตากลับบ้านผิดเวลาดันมาฝนตกอีก อ่าเป็นห่วงตามานั่งรอนะครับ นะโอ้นะ โอ้เนอะ แม่นจะไปไหนอะลูกไปนอนรอตาไป แม่นมานี่ก่อน ขอจับมือหน่อยโอ้ไฟมาพอดี เปิดไฟติดแป๊บเลย แว่นแม่มานี่เลยเด้อ โอ้ก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยลูกโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกโอ้เก่งจังครับ ไม่ดีตามายังลูกส่องดูยัง ฮะ ส่องดูยัง เอา ไปไหนกันนั่นน่ะ โอ้ เห็นอะไรกันอะฮะฮะพี่กี้ พี่กี้เห็นอะไรลูก โอ้ย พากันแลนมาหายายยายออกมา ยายออกมาข้างนอกนะครับทุกคน พากันวิ่งมา เฮ้ยอีอ้วนเข้าไปทำอะไรในนั้น โอ้ก็ว่าโอ้ก็ได้กลิ่นหอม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 เลยยายออกมาจากห้องเลยยายมาทำอะไรละยายโอ้กำลังนั่งรอตาอยู่ละโอ้ โอ้ยอีอ้วนมามุดนี่ยังไงนี่
อยากเห็นไปอยู่นู่น
อ๋อยายลอยกินขนม ยายลอยกินข้าวต้มมัดอืมมันได้ยินมันได้กลิ่น มันได้ยินเสียงอะดิเนี่ย พี่ตังกลัวฟ้าร้องนะครับทุกคนมาแอบอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยเนาะจะมันหยาดเนาะคุณนายเอ๋ย
อยากไม่ได้หรอก
เนี่ย ไปไป ไปรอตาดีกว่าปะ ไปรอตาตามาหรือยังเนาะไปเร็ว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  ไปรอตากันดีกว่าโอ้โหเอารองเท้ายายมารับทำไมไอ้อ้วนเอารองเท้ายายมาทำไมโอ้ย เอาไปเก็บให้ยายลูกเอาไปเก็บไว้ให้ยายไป ของยายนะลูกไป เร็วโอ้ก็มารับตาละโอ้ เปียก เอารองเท้ามาให้ยายอยู่นี้นะอ้วน แว่นแว่นมาเอารองเท้าให้ยายหน่อยลูก แว่น แว่นทำอะไรกับหมอนน่ะไม่มารับเร็วๆหืม แว่นมารองเท้าให้ยายหน่อยลูก แว่น แว่นเอารองเท้าไปให้ยายหน่อยเร็วใส่แน่จักบาทหนึ่งแน่นี่ แว่น โอ้ยมันมันจอบร้อยหมอนเขา แว่นอะแว่นเอารองเท้านี่ให้ตาให้ยายแว่นเอารองเท้าไปให้ยายไปลูก เฮ้ยแว่นจะไปเอาหมอนหน่อย แว่นจะเสียเอาหมอนแว่นหน่อยบ่แว่นนี่ไม่ไหวเลยทั้งแก๊สสองถังนี่ นั่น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 มันจะขาดโอ้ไม่ดีครับ นิกกี้นั่งรอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่าอยู่นั่นอีกนะ
เราอุ่นให้
หืม
ร้อนๆเลยตอนนี้
สองเสือนี่ไม่ได้เรื่องเลยสองเสือนี่ พอแล้วลูกหมอนจะขาดเอาไปเก็บเร็วๆ เอาไปเก็บหนึ่งคน เอาไปเก็บเร็วๆ อ้วน บักอ้วนเอาหมอนไปเก็บเดี๋ยวนี้ โอ้ก็เล่นอยู่เหรอโอ้โอ้ก็เล่นอยู่เหรอโอ้ ไปแว่นเอาหมอนไปเก็บไว้ในกรงนะลูกไป เร็วเร็วดึงชักกระเยอะแล้วพอดีโอ้โห ดึงชักกระเยอะหมอนมันจะขาดมาเลยปล่อย ปล่อยอย่างนี้มันจะขาดบักอ้วน บักอ้วนอีอ้วนอีแก๊สถังแก๊สเบิ้งเบิ้ง ปล่อยอย่างนี้บักอ้วนเบิ้ง เบิ้ง ยายอะไม่ยายยายไม่ยายมันจะขาดยายยายไม่ยาย ยายสกัดดาวลุงวะ ยายจะกัดดาวลุงอะแวน โอ้กำลังสนุกเลยเหรอยายเหรอโอ้ไม่ได้เรื่องเลยเหรอยายนี่ หาย คนมีแต่กินน้ำฝนน่ะเหรอเขากันไปอันเข้าห้องน้ำ ฝนตกมาอยาก มากินน้ำเนี่ยนะ